ขอให้อธิษฐานให้อุปสรรคนั้นหมดไปนะคะสวัสดีค่ะและให้สุขภาพที่มันป่วยไข้อยู่ให้มันหายนะเจอยาดีหมอดีนะคะให้ธุรกิจการค้าของเราเนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรืองมีผลกำไรเยอะๆมีลูกค้าเยอะๆนะคะนี่ถือว่าเป็นวันดีที่เรามีโอกาสได้เสริมดวงเสริมบารมีนะคะ นี่เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะถือเป็นมงคลอย่างยิ่งสวัสดีค่ะเฮียเจ๊นะ นี่หนูพูดไปก็ขนลุกไปนะคะเมื่อวานพอไปดูปั๊บเอ้าเฮ้ยเลขสวยมากเลยวันที่เก้าเดือนเก้าพระสงฆ์เก้ารูปปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเรามาเป็นสังฆทานสัญจรสังฆทานนำสุขสัญจรนี่นะคะ เป็นบุญใหญ่นะคะ พระเก้ารูปเนี่ยท่านเป็นเนื้อนาบุญเป็นตัวแทนคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะเพราะที่วัดกลางชนะรินทร์นะคะท่านเปิดเป็นโรงเรียนนักธรรมตรีโทเอกนะอาหารที่ได้เนี่ยนะคะท่านจะนำไปดูแลคณะสงฆ์ที่มาศึกษาธรรมะนะคะแล้ววันนี้จริงๆแล้วเป็นวันที่โอ้โหดูตัวเลขแล้วพอเห็นตัวเลขก็ประจวบเหมาะเลยที่หนูมาประชาสัมพันธ์วันแรกเนี่ยหนูไม่ได้ดูนะว่าวัน วันที่เก้าแล้วก็ไม่ได้ดูว่าเดือนอะไรพอมาดูอ้าววันเดือนเก้านะคะแล้วก็คณะสงฆ์เราเก้ารูปอีกต่างหากนะคะแล้วปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้โหเลขดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะวันนี้ทุกคนทุกท่านต้องปลื้มนะคะและอธิษฐานให้ดีนะอธิษฐานจิตให้ดีเลยนะคะ เราจะได้เขาเรียกว่ามีบุญเสริมตัวเองเสริมครอบครัวเสริมธุรกิจหน้าที่การงานของเราแล้วพระท่านผ่านหน้าร้านของเราเราไม่ต้องไปวัดแต่ท่านมาถึงที่นี่เขาบอกว่าถ้าที่ใดบ้านเราเนี่ยถ้ามีคนมีศีลมีธรรมมาเหยียบแผ่นดินบ้านเราเนี่ยจะเป็นสิริมงคลอย่างมากในเฉพาะวันนี้เช้าวันนี้นะคะเราก็ถือโอกาสนี้เป็นเป็นวันที่เราโชคดีนะคะที่ได้เสริมบารมีกันทั้งทั้งซอยเลยนะคะ มีพระผู้รู้ ที่ท่านบอกว่าที่โลกของเรานี่เกิดเขาเรียกว่าอุทกภัย วาตภัยเอ่ยอะไรเอ่ยนี่นะคะมันเกิดจากดวงบุญในโลกของเรามันน้อยเพราะฉะนั้น เรามาช่วยกันนะเสริมบารมีให้โลกของเรานะคะด้วยการมาถวายสังฆทานวันนี้เป็นกิจกรรมเป็นโครงการของวัดกลางชนะรินทร์จริงๆแล้วท่านทำทุกปีนะคะในช่วงเข้าพรรษาจะมีพระมาศึกษานักธรรมตรีโทเอกทุกๆปีช่วงเข้าพรรษานะคะทางวัดจำเป็นจะต้องหาบานะหาภัตตาหารไปเพื่อที่จะดูแลคณะสงฆ์ที่มาศึกษาธรรมะ วันนี้เราถือโอกาสว่าเราอาจจะได้บุญใหญ่สวัสดีค่ะ น้อยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเลย แสดงว่าตั้งใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ โอ้น่ารักมากเลยต้องถ่ายภาพไว้ ลงเฟซนะ จะได้อนุโมทนาบุญกับพวกเรานะคะ ทุกคนจะได้อนุโมทนาบุญนะคะ